ป้าจอดอีก
ลูไปฟิน
ดีธาดาครับสวัสดีข่าวครับ
น้าเดี๋ยวครับน้าเดี๋ยวครับน้าสุด
สวัสดีจอน
โอ้ยพี่อย่าตีผม
มึงเป็นเฮียอะไรเสียงอ่อยทั้งวันทั้งคืนวะ
ไม่สบายพี่ยังไม่หาย
มึงยังไม่หายอีก ขอดาว20 ดวงครับโอพัส ต่อมาอธิบายรอบนั้นเรียกว่าเออจริงสงสารจริง
เฉยมาดูอะไรกันเนี่ย
ไม่ใครคำว่าเรียกว่าถามเฉยๆของมึงอ่ะ3 คนแล้วใบแดงหมดเลย
จริงๆอ่ะ
ใบแดงเรื่องอะไรบ้างอ่ะ
คำว่าถามเฉยๆแดงหมดเลย
ใบแดงเรื่องอะไรวะ
มันติทั้งนั้นเลยครับ
มันติไอดีซื้อขาย
ไอดีซื้อขายใบลิฟทั้งนั้นเลยพี่ แต่ว่าวันนี้ไมบีมันเรียกทั้งวันแล้ว
เฮ้ยล่าสุดมันมีนี่นะมีคน present อ่ะเห็นป่ะที่มัน ปั๊มเงินได้ทุกประเทศอ่ะเห็นป่ะ
ผมมาเหอะ
โผมาด้วย
ไอ้พวกนี้มึงเวลามึงจับได้มึงประจานด้วยดิ
ประจานยังไงพี่
ไอเรื่องที่มึงเพิ่งเอามา 2M อ่ะ
ไอ้เนี่ยมัน
น้าสวัสดีครับน้า
เรียกไม่มีอะไรเลยเขาไปอยู่กับแฟนเล่นกับแฟนมันแค่มีคำถามมาถามเฉยๆอ้าวฮัลโหลสวัสดีครับ
ไอ้ช็อตคำถามนี่แหละ
เออผมแค่มีคำถาม
ครับ
เฉยคือรู้ว่าอยู่
ตั้งซับต่ออัตโนมัติแล้วทำไมมันไม่ต่อให้ครับงงใจเลย
ครับตรงนั้น
เอออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ
อันนี้พูดข้างนอกได้ใช่ไหมครับ
ครับ
มันมีคอม2เครื่องครับในห้อง แล้วก็มีที่แคมป์อีกเครื่องหนึ่งครับ
แล้วปกติเราเล่นคอมไหน
ปกติเล่นที่แคมป์ครับ
แล้วทำไม แล้วตอนนี้เล่นคอมไหน
ตอนนี้เล่นคอมคอนโดครับ
แล้วคอมนี้แฟนเล่นได้ไหม
เล่นที่คอนโดครับ
ไม่แล้วคอมเครื่องนี้แฟนเล่นได้ไหมปกติ
ใช่ครับเล่นด้วยครับ
เล่นเครื่องเดียวกัน
ใช่ครับ login ออก login เข้า
ไม่เคยเข้าไอดีแฟน
ไม่เคยครับ
แน่ใจ
หมายถึงอีกเครื่องหนึ่งเข้าไอดีแฟนนะครับ
หมายถึงว่าเราเข้าไอดีแฟนไม่เคยใช่ไหม
เอามาเช็คหรือเปล่าหึงหวงหรือเปล่า
น่าจะไม่เคยนะครับ
ให้เวลาคิด
ผ่อนคลายก่อน
ถ้าจะเข้าก็ ถ้ามันมีเข้าครับมันก็น่าจะแบบ ยกคอมกลับมาคอนโดแล้วก็
ไม่ว่าคือเราอ่ะเคยอ่ะคอมเครื่องเนี้ยมันคือคอมอ่ะคอมที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ อันนี้คือเราเข้ามาตั้งแต่เที่ยงแล้วยังไม่ได้ออกใช่ไหม
ใช่ครับเข้ามาตั้งนานแล้ว
คอมเครื่องเนี้ยปกติอ่ะแฟนเราเล่นไหม
เล่นครับเล่น
แล้วแฟนเราเล่นคอมเครื่องไหนบ้าง
สวัสดีบอลครับ
มันจะมีเครื่องหนึ่ง แล้วก็เล่นเครื่องนี้อีกเครื่องหนึ่งครับ
อ่าฮะ
คือคอมทั้งหมดมันจะมี3เครื่องครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เครื่องที่อยู่แคมป์ครับบางทีก็ยกกลับมาคอนโดด้วยครับ
แต่คือเครื่องนี้คือมีแค่เรากับแฟนเล่นแต่เราไม่เคยเล่นเล่นดีแฟนแน่
อะไรนะ
ๆว่าเครื่องนี้คือเราไม่เคยเล่นไอดีแฟนแน่ๆถูกไหม
ครับ ถ้า ไม่ครับถ้าผมไม่เคย login ID ใครมาเล่นครับ
อ่ะโอเคครับเชิญ
ครับขอบคุณครับ
มาทำไมกันเดี๋ยวก่อนแล้วเรียกว่าถามไปเฉย โอ้
ถาม
ยังมาถามแดงไปสามคนแล้ว
แค่มาถาม
คนนี้ไม่แดง
ไปกลับ
ดีนะ เวลาไปเล่นบ้าน
แล้วไอ้เหี้ยหัวเหลืองๆนั่นใครอ่ะ
จูมีแฟนด้วยเหรอ
อ้าว
นู่นเหรอครับ
ไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
คุณเรือง
เรืองครับนะมันเก็บเห็ดแล้วโดนพึ่งต่อยครับ
ไอ้เรือง
ถามเฉยๆไงสงสัยเฉยๆแบบแค่ถาม
เรืองนะเรียก
วันนี้ไอ้เมลบีมัน so hot ดีว่ะ
ไอ้เรือง
แจกแดงไปสามใบ so hot จัด
ไอ้เหี้ย
พิมพ์อยู่ตอนนี้มันกำลังพิมพ์อยู่นี่
อาจจะเรียกอีกเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ยสัตว์
แรงเยอะ
ตั้งแต่อกหักแม่งก็ทำเหี้ยอะไรแปลกประหลาด
เอครับนะ
ซิกซิกเนี่ยถามเลยเชื่อดิ
ไปเถอะไปวันนี้เราเตรียมตัว
ชื่อต่อไปต้องมี
อาแลบอยู่ standby อยู่ในเมืองแล้วคุณ
standby เรื่อง
นะครับนะ
ว่าไง
คิดถึงนะจังเลยครับ
กูปากไอ้จูเฮ้ยไอ้จู
นะ
มึงสนใจจะออกซิกซิกป่ะ
ออกแล้วไปอยู่ไหนครับนะ
ไม่มีที่อยู่หรอกคนอย่างมึงอ่ะ
ใช่ครับนะไม่มีที่อยู่ครับจะออกไม่มีที่อยู่ครับ ต่อให้เขาไล่ผมก็ไม่ออกครับนะ
ไม่